โอเคเริ่มครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาที่ลาลินซิตี้ ตรงนี้เป็นถนนเคหะร่มเกล้าตัด รามคำแหงคือซอยมิสทีนนะคะ ตรงเข้ามาเลยมันจะไปตัดออกถนน ตัดใหม่ได้ แล้วก็เข้าเคหะร่มเกล้าแต่ตอนนี้นี่ร้านของเรานะคะร้านที่เราจะพามาเยี่ยมชมวันนี้คือ Dudelyn house นะคะเป็น สีแดงสดใสเลยทีเดียวเชียว ตรงข้ามกับปั๊มปตท.เปิดใหม่ค่ะนี่ ใช่ค่ะ เป็นร้านกาแฟแนววัยรุ่นและก็มีบอร์ดเกมอยู่ชั้นบน
เปิด
เปิด 11 โมง ถึง 5 ทุ่ม
อันนี้
อยู่ทุกวันพุธนะคะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ นี่นะคะมาเยี่ยมชมร้าน ที่นี่มีอะไรอร่อยบ้างคะ
นี่มีนี่ด้วย
นี่มีไข่ด้วย
กาชาปอง
ใช่
อ่ะ ลองเล่นดูสิครับ
เอากดด้วยเหรอคะ
กดสิมาแล้วมานั่งกินแล้วตรงนี้
มาโอเค
กาชาปองมีส่วนลดด้วย10 บาทเองทุกคน
เปิดแล้วนะ เย้ลงมาแล้ว
ชื่อ โอ้
ดูกันสิว่าเราได้อะไร
มาแล้วครับมาแกะมาลุ้นกันแกะกาชาปองกันนะครับโอ้ได้แฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้โหสุด
โอ้แล้วก็มีส่วนลดด้วยนะทุกคนแต่ทำไมมีส่วนลด 2อันเลยอะ double อ่ะเนี่ย
เราจะเปิดให้นะ เอ้ย
อุ้ย
เราได้กระดาษ2ใบนี่
นี่โอ้5 บาท
มี 5 บาท
โอ้มี2ใบนะทุกคน
กับ 5%
โอ้โห
อันนี้ฟุก
โอเคแล้วก็
นี่คือเมนูของที่ร้านนะคะ
มีเป็นแฮมเบอร์เกอร์ มีขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะครับข้าวผัด
ขโมยแฮร์รี่อาจิอยู่ได้ยัง
แล้วก็มี coffee นะครับ coffee
แล้วก็
มีแผ่นดีด้วยมีนี่เครื่องเล่นด้วย
มีหนีบด้วยนะมีหนีบตุ๊กตาด้วย เล่นซะเลย
นี่กันเลย
เอา ไม่ใช่ยังไม่ได้เปิด
เปิดแล้ว
จริงนี่
ไม่เป็นไรครับ
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
นี่เห็นไหมโถ
อุ้ยได้ด้วยทุกคน
<laughs>
เฮ้ย
ไม่อยากจะบอกว่าเราได้หนึ่ง
เฮ้ย
เราได้นะจ๊ะ
โอ้
<laughs> มาแล้วก็กินเลย แล้วก็มุมนี้นะคะ มุมถ่ายรูป น่ารักมากเลยค่ะร้าน
ครับ
แล้วก็
มีใบปิดโฆษณาคุยโกะใบปิดอันนี้เขาเรียกว่าอะไร โปสเตอร์
โปสเตอร์
มีมุมโปส
น่ารักมาก มุมถ่ายรูปร้านนี้น่ารักมาก
อ้าว ไม่โดนปิดอ่ะต้องปิดเปิดใหม่ใหม่อ่ะ
เอาไหนอ่ะพี่หนึ่ง อันไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้ ตรงเนี้ยดันขึ้นดันลงหน่อย อ่ะ
โอเคไหมคะ
โอเคเดี๋ยวนะ
โอเคไหมคะ ทานหมดแน่เลยพี่หนึ่ง ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
มันไม่เข้าอ่ะทานหมดแล้วเหรอวะโอเคไม่เป็นไรพูดดังๆอะไรนะ
พูดดังๆเนี่ย
มีเนี่ยมีเขาเรียกกันนะแบร์
มุมนี้ก็น่ารักมากใช่แบบ
มีมุมถ่ายรูปด้วยนะคน มีเครื่องชงกาแฟด้วยนะ นี่มีโลโก้ร้านนะ
นี่ไง
มี
Board game zone toilet
มา
ขึ้นไปชั้น2เลยค่ะ จิ๋ว
มาโอ้เดินขึ้นมานะทุกคนชั้นสอง
นี่นะคะเป็นมุมนั่งเล่นสบายๆ